สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ มาอยู่กับพี่ซอเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับควันคุยๆขึ้นมาแล้วนะครับ พี่ซอนะครับ
คุยคุย
<coughs> พี่ซออาหารตามสั่งนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่นะครับร้านปลาโซนะครับอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตก นี่นะครับเบอร์โทรนะครับใครสนใจสั่งนะครับ รับทำข้าวรับทำข้าวกล่องนะครับ นี่นะครับมาม่ามีทุกรสนะครับ ซองเขียวซองแดงซอง เหลืองนะครับ เส้นก็มีทุกเส้นนะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นกลางนะครับ
เส้น
เส้นเหลืองก็มีนะครับ นี่นะครับ ปลาโซก็ ทำรวดเร็วมากนะครับ เฮ็ดเปลือผิดปลาโซนี่
ตำน้ำพริกให้ไง น้ำพริกปลาทู
โอ้
โน่นน่ะปลาทูอยู่โน่นน่ะตำเสร็จแล้ว
จะเฝ้าคุยจะเฝ้าคุยพี่น้องประเทศแล้วสะก้อน
อะ
ประเทศแล้วสะก้อนจะเฝ้าคุย
ใครคุยก็ไม่ได้คุยเลยตัวเองคุยคนเดียว ตัวเองคุยคนเดียว
นี่นะครับปลาโซ ใส่พริกไทยเม็ดลงไป ใส่ใบมะกรูดใส่ข่าใส่ตะไคร้ลงไปนะครับ มีถั่วฝักยาวอีก
หมดหมดแล้ว
หวานบ่ได้มาบ่ปะโซมื้อนี้
เยอะมากน้ำข้านเบ้าน้ำเมย
รำคาญอีก
เมยเบ้าน้ำ
บ่มาดีกว่าบ่
อืม เมยแต่เบ้าน้ำ
เมื่อยก็เฮ็ดกับข้าวอีก
อยู่คนเดียวไม่ต้องเบ้ามาก
นี่นะครับพี่โซทำนะครับน่าทานมากนะครับ ใครสนใจ โทรมาเลยนะครับเบอร์โทรพี่โซนะครับหน้าป้ายนะครับ
รอถึงเช้าอีกได้ร้อยจานไปแล้ว ของพี่ซอขายได้ร้อยจานแล้ว
วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เหมือนฝนจะตกเนาะปะโซ ไม่มีแดดนะครับวันนี้นะครับ
เล็กมากพี่อีกอ่ะ หนาว
บรรยากาศนะครับดำมืดนะครับ
ชอบมากเลยอากาศแบบนี้
อืม ดูเหมือนฝนจะตกนะครับ <coughs>
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่นะครับฝั่งนู้นนะครับ
ในบ้านหลังนี้เคยมีผู้ชายคนนี้ไม่ใส่เสื้อค่ะมีรอยสัก มีคนโผงผางแล้วเขาก็ชอบดื่มเหล้าอ่ะเจ้าป่าเจ้าเขาก็ไม่ชอบทำให้คุณติ๊กเนี่ยนิมิตฝันสิ่งต่างๆที่มาให้เห็นเนี่ยค่ะ เขาคงเตือนนะคะ
เสร็จแล้ว
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ครับวันนี้ไม่ไม่รู้ยูทูบเบอร์ไปไหนหมดนะครับวันนี้นะครับเงียบนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ นะครับช่างซุนก็ก่อกำแพงรอนะครับ แถวบ้านนอกไปใส่นอแถวบ้านนอกเด้อ <coughs> แถวบ้านนอกไม่อยู่นะครับเป็นแต่เสื้อนะครับสีชมพูองตองนะครับ นี่นะครับ ที่พำนักพักอาศัยของไทยบ้านนอกนะครับ โอ้น้ำยางก็เยอะนะครับ หนึ่งขีดได้สองมีดนะครับ นี่นะครับแผ่นนะครับนี่ก็แผ่นปูกระเบื้องนะครับ มีแผ่นใหญ่แผ่นเล็กนะครับแผ่นหกสิบนะครับตรงนี้นะครับ นี่แหละที่เราจะไปปูนะครับปูกระเบื้องนะครับ หนักมากนะครับ กล่องรัดตาราง นี่ครับลวดลายนะครับ ตรงดาดฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับ ตรงนี้นะครับ ลายไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นพื้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ